ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 5 สิงหาคม 2565 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิภรุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสัมปัปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวตมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิโสกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5 โพชฌงค์7 อริยมรรคมีองค์8เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะก้าวเดินและก้าวตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงบอกทางอันประเสริฐให้เหล่าสัตว์ผู้สั่งสมบุญไว้นั้นได้เดินตามและเป็นเหตุแห่งความพ้นจากทุกข์ค่ะ เราทั้งหลายเป็นผู้มีบุญมากเช่นนั้นใช่ไหมคะ จึงได้มีโอกาสศึกษาธรรมและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนอันมีสัมมาทิฏฐินำหน้าในการเจริญกุศลทุกประการ ซึ่งขณะนี้เป็นเรื่องของการศึกษาพระสัทธรรมเพื่อออกจากวัฏทุกข์ร่วมกัน โดยศึกษาในอรรถกถาสัพพาสวะสังวรสูตรในข้อที่5คืออาสวะที่จะพึงละได้ เพราะการเว้น ศึกษาร่วมกันในสถานที่อโคจร5ประการ และในลำดับต่อมา พระองค์ได้แสดงดังนี้ว่า มิตรที่ลามก คือปาปเกมิตเต ได้แก่มิตรเทียม หรือมิตรผู้ชั่วช้า คือผู้มิใช่มิตร ผู้ทุศีล คำว่ามิตรปฏิรูป คนเทียมมิตร มิตรเทียม มิใช่มิตรแท้ มีอยู่ด้วยกัน4พวก ได้แก่ 1. คนปอกลอก มีลักษณะ4คือ 1. คิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว 2. ยอมเสียน้อยโดยหวังจะเอาให้มาก 3. ตัวมีภัยจึงมาช่วยทำกิจของเพื่อน 4. คบเพื่อนเพราะเห็นแก่ประโยชน์ของตัว เราฟังอย่างนี้แล้วก็ต้องพิจารณาตัวเราเองนะคะ ว่าเราเป็นคนเช่นนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นคนเช่นนี้ ผู้ปรารถนาที่จะเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว เสียน้อยแล้วปรารถนาจะได้มาก ตัวมีภัยจึงมาช่วยทำกิจของเพื่อนนะคะ เมื่อไม่มีภัยก็อยู่สุขสบายไม่สนใจผู้อื่น และข้อที่4คือคบเพื่อน เพราะเห็นแก่ประโยชน์ของตัว หากเรามีทั้ง4ข้อ หรือข้อใดข้อหนึ่งนะคะ ก็พยายามปรับปรุงตัวเอง เพราะผู้ปรารถนาจะพ้นภัยนั้น คงไม่เห็นแก่ได้อย่างนี้นะคะ คิดแต่จะเอาจากผู้อื่นฝ่ายเดียว ส่วนมิตรเทียมประเภทที่2คือ คนดีแต่พูด มีลักษณะ4อย่างคือ 1. ดีแต่ยกของหมดแล้ว มาปราศัย เช่นถ้าเรามีทรัพย์เราจะทำอย่างโน้นอย่างนี้จะเจริญกุศลนู่นนี่แต่ขณะนี้เราไม่มีเราเลยไม่สามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้นี่แหละค่ะคือถ้ามีจริงๆก็คงไม่ทำได้แต่พูดไปเท่านั้นเอง 2 ดีแต่อ้างของยังไม่มีมาปราศัย หากยังไม่ได้ก็เอามาอ้างว่านี่ถ้าได้มานะฉันจะแบ่งให้เธอ 3 สงเคราะห์ด้วยสิ่งหาประโยชน์มิได้ ข้อ 4 เมื่อเพื่อนมีกิจอ้างแต่เหตุขัดข้อง เวลาเพื่อนขอร้องช่วยเหลือในสิ่งที่จำเป็นจริงๆเราก็จะอ้างนู่นอ้างนี่ไปไม่ได้ช่วยไม่ได้ด้วยเหตุอย่างนั้นอย่างนี้นะคะนี่คือลักษณะของมิตรที่เป็นมิตรไม่ดีเขาเรียกว่าดีแต่พูดค่ะ เวลามาพูดแล้วก็จะบอกว่าช่วยหนุนช่วยหนีได้นะแต่พอเอาเข้าจริงๆก็จะหลีกหนีนะคะโดยเฉพาะในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ข้อ 3 คนหัวประจบมีลักษณะ4อย่างคือ 1. จะทำชั่วก็เอออ แทนที่จะห้ามปรามเพื่อนนะคะในสิ่งที่ไม่ก่อประโยชน์หรือก่อโทษแต่กลัวจะเสียลาภยศที่จะได้จากเพื่อนเหล่านั้นนะคะก็เลยเอออห่อหมกไปเรื่อยไม่มีการขัดใจอะไรทั้งสิ้นดูเหมือนดีนะคะแต่เราต้องศึกษาให้ดีๆนะคะว่าคนที่ไม่ขัดใจเราเลยไม่ว่าจะเป็นไปในการกระทำดีกระทำเลวเราควรจะคบไหม 2. จะทำดีก็เอออนะคะ เลวก็เอออดีก็เออออ้าวแล้วตกลงเราได้รับประโยชน์อะไรบ้างไหมในชีวิตไม่รู้เลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ควรจะหลีกเว้น 3. ต่อหน้าสรรเสริญ 4. ลับหลังนินทา ทั้งสองข้อนี้ก็เป็นเรื่องคู่กันที่เราทั้งหลายนั้นก็น่าจะประสบกันมาในชีวิตนะคะ บุคคลใดที่เป็นใหญ่เป็นโตมักจะได้รับการประสบมาทั้งสี่ข้อเหล่านี้ละค่ะ เราจึงต้องศึกษาพระสัทธรรมให้ดีๆนะคะว่าบุคคลควรคบเป็นเช่นไรไม่ควรคบเป็นเช่นไรและโดยเฉพาะตัวเราเองนั้น ทำตัวเป็นมิตรเทียมดังที่ศึกษากันมาแล้วถึง4หัวข้อใหญ่นะคะในข้อที่4คนชวนฉิบหายมีลักษณะ4คือ 1. คอยเป็นเพื่อนดื่มน้ำเมา เป็นการทุศีลที่ร้ายแรงที่สุดนะคะในศีลทั้ง5ข้อด้วยเหตุว่าในปกติสติสัมปชัญญะก็ไม่ค่อยมีกันอยู่แล้วเมื่อมาดื่มน้ำเมาเข้าไปอีกสติสัมปชัญญะจะมีแต่ที่ไหนใช่ไหมคะและการผิดศีลในข้อนี้นำมาซึ่งการผิดศีลทุกข้อได้ทั้งหมดเลยค่ะทั้งใน5ข้อนั้นเองจึงเป็นความโหดร้ายนะคะหากเราไปคบคนอย่างนี้จึงมีแต่ความฉิบหายใหญ่เป็นไปในการทุศีลทุกประการ 2. คอยเป็นเพื่อนเที่ยวกลางคืนแล้วการเที่ยวกลางคืนน่ะมันทำอะไรก็ต้องพากันไปผิดบาปนั่นละค่ะกินดื่มน้ำเมานะคะเสพกามคุณทั้งหลาย นั้นก็นำมาซึ่งความสูญเสียทรัพย์สติสัมปชัญญะไม่มีอยู่แล้วต้องกล่าวซ้ำยังจะทำให้ฉิบหายเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกเสียเวลาแทนที่จะใช้เวลาในการหลับนอนตื่นขึ้นมาศึกษาธรรมสวดมนต์ไหว้พระฟังธรรม ไม่มีเรี่ยวมีแรงในการตื่นขึ้นมาตอนเช้าจะทำกุศลอะไรให้กับพ่อแม่หรือคนในครอบครัวก็ไม่ได้นำมาซึ่งทุกข์ให้กับครอบครัวทั้งสิ้นนะคะ 3. คอยเป็นเพื่อนเที่ยวดูการเล่นแล้วการเล่นนั้นมันเสียทรัพย์ไหมคะเสียทรัพย์เสียเวลาไปในอกุศลทั้งสิ้นจะมีสักกี่คนคะที่เป็นเพื่อนกันแล้วเมื่อไปดูหนังฟังเพลงหรือดูการละเล่นแล้วก็พิจารณาธรรมะ เช่นเดียวกับท่านอุปติสสะกับโกริตะ ซึ่งท่านทั้งสองนั้นได้บ่มบารมีมาถึงหนึ่งอสงไขยยิ่งด้วยแสนกัป เมื่อดูละครไปหรือดูการละเล่นไปก็สามารถพิจารณาถึงมรณานุสติทั้งภายในและภายนอกในที่สุดก็ออกบวชเป็นอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายเราก็ไม่พึงคิดว่าเราจะเป็นเยี่ยงนั้นใช่ไหมคะข้อ 4 คอยเป็นเพื่อนไปเล่นการพนันมีแต่พาไปฉิบหายทั้งนั้นใช่ไหมคะเพราะการพนันนั้นสามารถที่จะทำให้หมดแม้ตัวเองนะคะบางคนนั้นต้องตกเป็นทาสจากที่มีทรัพย์มากมายก็ต้องตกไปเป็นทาสของผู้อื่นต้องทำงานชดใช้เขา นี้รวมถึงเสียทรัพย์หมดแล้วนะคะ บุตรภรรยาก็หมดแล้ว ต้องสูญเสียแม้ความเป็นอิสระแห่งตนนะคะ เพราะฉะนั้นมิตรสี่จำพวกนี้ เรานั้นล่ะไม่พึงเป็น แต่เราควรเป็นเช่นไร ควรเป็นมิตรเป็นเพื่อน ผู้ที่มีความเยื่อใยดี ผู้มีน้ำใจเอื้อเฟื้อ ซึ่งแยกออกได้เป็นมิตรแท้สี่พวกเช่นกันนะคะ ซึ่งเรานั้นต้องฝึกตนให้เป็นมิตรแท้กับบุคคลอื่นนะคะ เพราะนั้นคือความเป็นกุศลนั้นล่ะ ที่จะเกิดขึ้นภายในตน เป็นเหตุเกื้อกูลแก่ตนเองและผู้อื่นค่ะ ส่วนมิตรเทียมทั้งหลายนั้น เราต้องฝึกออกจากความคิดชั่วเหล่านั้นให้ได้นะคะ อย่าเห็นแก่ลาภยศสรรเสริญสุขเพื่อประโยชน์ตนค่ะ ในลำดับที่เป็นมิตรแท้นั้นมีสี่พวกดังนี้ 1. มิตรอุปการะ มีลักษณะสี่คือ 1. เพื่อนประมาท ช่วยรักษาเพื่อน เช่น เพื่อนกินเหล้าเคล้าบุหรี่ทั้งหลาย หรือไปเล่นการพนัน หากเราพอจะตักเตือนได้ก็ช่วยตักเตือน แต่หากตักเตือนเองไม่ได้ก็อาจจะหาผู้ใหญ่ที่เขาเคารพนับถือนะคะ คอยตักเตือนให้พ้นจากความประมาทพลาดพลั้งเหล่านั้น เมื่อได้ทำหน้าที่เต็มที่แล้ว เราจะได้ไม่มีความทุกข์ใจกังวลใจว่าเราไม่เป็นมิตรที่ดีต่อเพื่อนนะคะ นั้นคือสิ่งที่เราต้องคิดได้และคิดน้อมที่จะประพฤติตามคำสอนเหล่านี้นะคะ 2. เพื่อนประมาทช่วยรักษาทรัพย์ของเพื่อนนะคะ บางครั้งไม่เข้าใจในวิธีการแห่งการลงทุนทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ในยุคปัจจุบันนี้ ซึ่งมีหลากหลายวิธี หากเรามีความรู้ความเข้าใจ ช่วยบอกเพื่อนไม่ให้กระทำกิจในเรื่องเหล่านั้น ตามกำลังความรู้ที่ได้ศึกษามานะคะ เป็นการช่วยดูแลทรัพย์ของเพื่อน ไม่ให้เสียหายไป เพราะความไม่เข้าใจในเรื่องเหล่านั้น 3. เมื่อมีภัยเป็นที่พึ่งพำนักได้ ในข้อนี้นั้นเราต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ ว่าภัยที่เขาได้รับนั้นจะมีผลต่อครอบครัวมากน้อยเพียงไร เราก็ต้องแสวงหาที่ที่พอจะเกื้อกูลแก่เขาได้ อาจจะไม่ใช่บ้านของเรา แต่เป็นสถานที่ที่จะนำมาซึ่งความปลอดภัยโดยให้คำแนะนำ หรือเอาไปฝากแต่ถ้าเห็นว่าไม่ได้ก่อทุกข์ก่อโทษให้กับครอบครัวถึงขั้นกับได้รับอันตราย ควรจะแบ่งที่อยู่ที่อาศัยหรือปัจจัยอื่นๆที่เขาขาดเหลือนะคะ ก็ช่วยตามสมควรตามที่เราพอจะช่วยเหลือได้ไม่ใช่ไม่ช่วยอะไรเลยนะคะข้อ 4 มีกิจจำเป็นช่วยออกทรัพย์ให้เกินกว่าที่ออกปากนะคะเขาออกปากมา 1,000 เราอาจจะให้ไป 1,500 หรือ 2,000 แล้วก็อาจจะบอกเลยว่าไม่ต้องคืนเพราะสิ่งเหล่านี้การที่จะคืนในเรื่องของทรัพย์สินที่ให้ไปแล้วนั้นยากมากค่ะเพราะความเดือดร้อนของคนเรานั้นส่วนใหญ่มันไม่ใช่เดือดร้อนในช่วงสั้นๆแล้วเขาจะมาขอร้องเรานะคะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องของความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นอย่างมีกำลังกล้ามากๆค่ะเขาถึงกล้าบากหน้ามาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะคะซึ่งเรานั้นก็ลองคิดถึงตัวเราเองนะคะว่าหากเราไม่เดือดร้อนอย่างแท้จริงแล้วเนี่ยเราคงไม่กล้าไปขอใครนะคะหรือบอกใครหรอกว่าเรากำลังเดือดร้อนแสนสาหัส แล้วมาขอยืมสตังค์หรือวัตถุสิ่งของต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราระลึกอย่างนี้ได้เราก็คงช่วยตามที่เราพอจะเกื้อกูลได้เต็มที่นะคะเพราะความเป็นมิตรเป็นเพื่อนแท้นั้นก็จะเห็นได้ในเวลาที่ประสบทุกข์นั้นละค่ะ ผู้ปรารถนาสุขก็ย่อมเจริญกุศลทุกประการนะคะด้วยเหตุนี้เราทั้งหลายก็คงฝึกตนที่จะเป็นมิตรแท้ออกจากมิตรเทียมค่ะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ อนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ